ศัพท์สอนรวย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ คีย์การ์ดห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วกระเป๋าผมล่ะ
ครับ เดี๋ยวผมให้เบบอยจ่ายไว้ที่หน้าห้องเลยนะครับ
เยี่ยมมากเลยครับพี่จอยครับเออซื้อทัวร์มาเนี่ยสะดวกสบายทุกอย่างเลยครับ
ครับผม
มีคนคอยบริการแบบนี้สบายจริงๆครับพี่จอย
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าหากว่าเราเป็นลูกทัวร์หรือว่า tourist ของบริษัททัวร์นะคะ เขาก็จะจัดโปรแกรมการท่องเที่ยวพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกดูแลอย่างดีค่ะสำหรับใครที่จะใช้บริการบริษัททัวร์เดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปต่างประเทศนะคะ ต้องเช็คว่าบริษัทที่เราจะซื้อแพ็กเกจทัวร์เนี่ยน่าเชื่อถือได้ไหม เพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนั้นถือเป็นธุรกิจที่ทำรายได้ให้เมืองไทยอย่างมากค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มีผู้รู้คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจะเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา แล้วเมื่อเปิด เอ อี ซี ในปลายปีนี้นะคะ ก็คาดการณ์กันว่าเราจะมี tourist หรือว่าลูกทัวร์เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองไทยกันมากขึ้น เราก็จะรวยรวยรวยเพราะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ